สรุปผลมวย รายการไฟท์ไนท์ไรคู่เอก ชิงแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ IBF ระหว่างโมรุติ เอ็มทาลาเน่กับซันนี่ เอ็ดเวิร์ด ไฟต์นี้ถือเป็นการป้องกันแชมป์ครั้งที่ สี่ ของเอ็มทาลาเน่ยอดมวยชาวแอฟริกา ที่ชนะติดต่อกันมาแล้ว สิบหก ไฟต์นับตั้งแต่แพ้แตกให้กับโนนิโตโดแนจูเนียร์เมื่อปี สองพันแปด โดยไฟต์ล่าสุดเจ้าตัวป้องกันแชมป์ไปได้ ด้วยการชนะน็อกอากิระเยอากาชิ อดีตแชมป์โลก สาม รุ่น เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ส่วนทางเอ็ดเวิร์ดนั้นเป็นน้องชายของชาลีเอ็ดเวิร์ด อดีตแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี ปกติแล้ว มักจะชกอยู่ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท โดยครั้งล่าสุดที่เจ้าตัวขึ้นชกในรุ่นฟลายเวทก็คือการชนะคะแนนโรเซนโด กัวเนรอส เมื่อปี สองพันสิบเก้า นั่นเอง สำหรับเอ็ดเวิร์ดนั้นเริ่มต้นได้ดี คอยถอยออกหมัดเย็บจากวงนอก ใส่เอ็มทาลาเน่ที่เอาแต่เดินกดดัน แต่หาจังหวะปล่อยหมัดเด็ดไม่ได้สักที แถมปล่อยมาทีไรก็ไม่ค่อยเข้าเป้า วืดไปวืดมาอยู่บ่อยๆ ทำให้เอ็มทาลาเน่นั้นต้องเปลี่ยนเกม หันมาตัดลำตัวของเอ็ดเวิร์ดแทน เพื่อชะลอการเคลื่อนไหวของเอ็ดเวิร์ดลงบ้าง สำหรับในยกที่ เจ็ด แผนตัดลำตัวของเอ็มทาลาเน่เริ่มได้ผล เมื่อเอ็ดเวิร์ดช้าลงอย่างเห็นได้ชัด บีบบังคับให้เอ็ดเวิร์ดจำใจต้องยืนแลกหมัดกับเอ็มทาลาเน่เป็นระยะระยะ และแผนถอยคุมเกมจากวงนอกของเอ็ดเวิร์ดก็ยังสร้างปัญหาให้กับเอ็มทาลาเน่ได้อยู่ดี สังเกตได้จากที่เอ็มทาลาเน่มักจะปล่อยหมัดวืดออกมาอยู่บ่อยๆ แถมยังถูกเอ็ดเวิร์ดดักสวนกลับมาจังๆหลายครั้งด้วย ในยกที่ สิบสอง เอ็มทาลาเน่ตัดสินใจเทหมดหน้าตัก เดินหน้าไล่น็อกเอ็ดเวิร์ดสุดกำลัง แต่ว่าเอ็ดเวิร์ดก็ play safe ดี เอาแต่ถอยหนีและเย็บวนไป จนกระทั่งครบกำหนด สิบสอง ยกไปตามคาด สรุปผลอย่างเป็นทางการ เอ็ดเวิร์ดชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบต่อหนึ่งร้อยแปด และ หนึ่งร้อยสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสิบสาม กลายเป็นแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ IBF คนใหม่ได้สำเร็จนั่นเอง